แล้วเข็นหาพี่บอย ไหนบอยอยู่ไหนบอยอยู่ไหนเข็นหาบอยสิ เข็นหาบอยสิลูก ช่วยโอเค แม่ช่วยนิดนึงโอเคเข็นไปหาบอยโอ้โหป๊าป๊า ลากกัน อะไร เข็นไปหาบอยสิยิ้มเดินยิ้มกลับมาได้ไหม เดี๋ยวไม่ยอมเข็น แม่ไม่ต้องช่วยหรอกน้องพิมเข็นได้น้องพิมเข็นไปดู เข็นไปหาพี่เก่งก่อนเข็นพี่เข็นพี่บอยก่อน เก่ง อ้าวทำไมไม่เข็นแล้วลูก ฮะ โอ้โหเข็นมาไว้นี่เลยเหรอคะ อุ้มไม่อุ้มแล้วเหรอลูก น้องพิมดูนี่สิงโต
นี่มาก่อนเร็วลูก พิมพ์ กวางกรุงเทพร้อนอ่อนแกอยู่ในห้องไม่รู้หรอกมันร้อนมาก
รู้ร้อน
ร้อนมากเลยจะตายเนี่ย ร้อนมาก แล้วนี่เล่นอยู่ตรงไหนกำลังนั่งรถกลับมาบอกเดี๋ยวจะตายเลยเนี่ย นั่งรถตามมาสายธรรมดากลับมาไม่มีรถ
ร้อนน่ะเหรอ
บอกว่าอย่างกับอัดปลากระป๋องเลย ไม่รออยู่ที่ท่ารถนั่นแหละแล้วก็ตี 4แล้วก็ให้นั่งรถตู้กลับมา น้องพิมพ์ใส่รองเท้าหรือใส่ถุงเท้าน่ะ
ใส่ถุงเท้า
กวางเขาผอมมากเลยใช่ไหมน่ะ
นี่อ้วนมานิดแล้วตอนแรก
เหรอ
2-3 วันก่อนผอมกว่านี้อีกผอมผอม
ผอมมากเลยเนี่ยเหมือนกวางตอนเล็กๆเลยอ่ะ ผอมมากเลยกวางเล็กๆก็ผอมแบบเนี้ยแต่น้องพิม